สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อพบพ้อกับบ่าวนิลลงพุงคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้บ่าวนิลพุงมีเมนูมานำเสนอพี่น้อง แม่นหยังล่ะบ่าวนิลแม่นหยังล่ะ เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งหน้าตาสีสันครับ พี่น้องตำหยังครับนี่ โอ้เป็นตาแซ่บบ่ครับ ตำทะเลนะครับตำทะเลนะพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บครับเป็นตาแซ่บ ตำทะเลครับพี่น้องนะครับเนาะ มาวันนี้บ่เว้าหลายยายห่างนะครับเนาะ มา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  มากินแซ่บๆนำบ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะ ตำทะเลนะครับ สดๆครับสดๆนะครับเนาะกุ้งกับกุ้งสดเด้อพี่น้อง นี่ครับ น้ำลายไหลบ่พี่น้องกับอ่า ผักกระเฉดกระถินรินรั้วบ้านเรานะฮะ คำแรกพี่น้อง สวยก่อนสวยยังล่ะบ่าวนิล กุ้งครับกุ้ง กุ้งนะครับกุ้งสดๆครับพี่น้อง อืม <laughs> ซิมน้ำครับซิมน้ำมัน น้ำตำทะเลครับ โอ้ยพี่น้อง ตำทะเลนะครับเนาะ
โอ้ไปสนใจกับโทรศัพท์ บ่ได้
อืม ครับครับพี่น้อง ครับเนาะ ตำทะเลนะครับ กับผักกระเฉดครับ ผักกระเฉดบ้านเราพี่น้อง ซิมปูครับซิมปูกันพี่น้อง อืม หอยแครงครับพี่น้องหอยแครงนะครับ อืม กามปูครับกามปูพี่น้อง อืม อืม เผ็ดแล้วพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำบ่าวนิลลงพุงนะครับ ตำทะเลนะครับ เผ็ดครับเผ็ด โอ้เผ็ดพี่น้อง อืม กุ้งตัวใหญ่ฮะ น้ำย่อยปกๆพี่น้อง อืม อืมแซ่บครับแซ่บ <coughs> สมัครน้ำบักหุ่งครับพี่น้อง อืม อืม สวงเลยพี่น้องเศร้าอยากนอนเลยนะครับเนาะ ตุยน้ำครับตุยน้ำ กุ้งสดๆนะครับเนาะ อืม อ๋อ แซ่บพี่น้องนะครับเนาะ เผ็ดครับ บ่าวนิลคิดว่าพี่น้องคือสิน้ำลายไหลนำบ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะคลิปนี้บ่าวนิลลงพุงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะให้กับบ่าวนิลลงพุงได้เลยครับเด้อนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube นะครับเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของบ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวนิลลงพุงก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้พี่น้องนะครับว่ามีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนวันนี้บ่าวนิลลงพุงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเผ็ดครับเผ็ด